สวัสดีครับ ผมชื่อนายอาจารย์แสนนาม เลขที่13 แผนกช่างยนต์ หรือทวิภาคี mercedes-benz ครับ วันนี้จะมาให้ความรู้เรื่องกฎหมายว่าด้วยโรงงานครับ โรงงานคืออาคารสถานที่หรือยานพาหนะ ที่ใช้เครื่องจักรที่มี กำลังรวมตั้งแต่ 5 แรงม้าขึ้นไป หรือใช้คนงานตั้งแต่ 7 คนขึ้นไป โรงงานมี 3 ลักษณะดังนี้ 1. เป็นทั้งอาคาร สถานที่ และยานพาหนะก็ได้ 2. ใช้เครื่องจักรที่มี กำลังรวมตั้งแต่ 5 แรงม้าขึ้นไป หรือ มีคนงาน 7 คนขึ้นไป 3. มีลักษณะของกิจการเพื่อผลิต ประกอบซ่อมบำรุง แปรสภาพ หรือทำลายสิ่งใดๆ โรงงานมี 3 จำพวกดังนี้ โรงงานจำพวกที่ 1 คือ โรงงานประเภทที่สามารถประกอบกิจการโรงงานได้ทันที แรงม้ารวมของเครื่องจักร 5 แรงม้าถึง 20 แรงม้า และมีจำนวนคนงาน 7 คนถึง 20 คน โรงงานจำพวกที่ 2 คือโรงงานประเภทที่เมื่อจะประกอบกิจการโรงงาน ไม่ต้องขอ อนุญาตโรงงาน ที่มีแรงม้ารวม 20 แรงม้า แต่ไม่เกิน 50 แรงม้า และมีจำนวนคนงาน 21 ถึง 50 คน ยกเว้นโรงงาน ที่มีมลภาวะ โรงงานจำพวกที่ 3 คือโรงงานประเภท ที่ การจัดตั้ง ต้องได้รับอนุญาตก่อนจึงจะดำเนินการได้ มีแรงม้ารวมของเครื่องจักรมากกว่า 50 แรงม้า มีคนงานมากกว่า 50 คน และ เป็นโรงงานที่มีมลภาวะ จึงต้องได้รับใบอนุญาตก่อนจึงจะตั้งโรงงานได้ การควบคุมประกอบกิจการโรงงาน 1. กำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับที่ตั้งและอาคาร ของโรงงาน 2. กำหนด ลักษณะประเภทหรือชนิดของเครื่องจักร 3. กำหนดให้มีคนงาน ซึ่งมีความรู้เฉพาะ ตามประเภทหรือชนิดหรือขนาดของโรงงาน 4. กำหนดหลักเกณฑ์ที่ต้องปฏิบัติภายในโรงงาน 5. กำหนดมาตรฐานและวิธีการควบคุม การปล่อยของเสีย มลพิษ 6. กำหนดการจัดการให้มีเอกสารที่จำเป็น ประจำโรงงานเพื่อเป็นประโยชน์ในการ ควบคุม 7. กำหนดข้อมูลที่จำเป็นเกี่ยวกับ การประกอบกิจการโรงงาน การกำกับดูแลโรงงาน 1. ปกติแล้วโรงงานที่ เปิดดำเนินการ ควรจะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง หรืออาจจะหยุดชั่วคราว ในโอกาสสำคัญต่างๆ 2. ในกรณีมีอุบัติเหตุในโรงงาน ถ้าเป็นไป ได้ให้บุคคล ถึงแก่ความตาย ให้ผู้ประกอบกิจการแจ้งเป็นหนังสือ ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทราบภายใน 3 วัน 3. กรณีที่พนักงานพบว่าผู้ประกอบกิจการโรงงาน ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย พนักงานที่มีอำนาจจะสั่งระงับการ กระทำที่ฝ่าฝืนหรือแก้ไขปรับปรุงให้ถูกต้อง การยกเลิกประกอบกิจการโรงงาน ถ้าผู้ประกอบกิจการโรงงานประสงค์จะยกเลิกกิจการ ต้องดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. ผู้รับอนุญาต ต้องยื่นคำขอและชี้แจงเหตุผล ต่อผู้อนุญาตเพื่อให้มีหนังสือสั่งยกเลิก 2. โรงงานจำพวกที่ 2 ต้องแจ้งให้พนักงาน ทราบภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันเลิกประกอบกิจการ 3. โรงงานจำพวกที่ 3 ต้องแจ้งเป็นหนังสือต่อผู้อนุญาต ภายใน 15 วันนับตั้งแต่ วัน เลิกประกอบกิจการ ขอรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ